สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ทางช่อง YouTube จิต เค พี พี Channel นะพี่น้อง มื้อนี้บ่จิตจะพาพี่น้องมาเที่ยวชมภาพบรรยากาศ อยู่พระธาตุที่เก่าแก่ และศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้อง ชาวแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะ ซึ่งพระธาตุศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ชื่อว่า พระธาตุอิงฮังนะพี่น้องเนาะ พระธาตุอิงฮังพี่น้อง ซึ่งคลิปคลิปนี้นะบ่จิตก็ได้ถ่ายไว้โดนแล้วพี่น้อง ถ่ายไว้เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั่นเองพี่น้อง ซึ่งเป็นมื้อห้างหากาเกียม งานสมโภชพระเนาะอยู่ที่พระธาตุอิงฮัง นั่นเองพี่น้อง พระธาตุอิงฮังเนาะเป็นที่รู้จักของพี่น้องชาวแขวงสะหวันนะเขต หรือว่าชาวสปป.ลาวและพี่น้องชาวไทยนะพี่น้องเนาะ เป็นพระธาตุที่ขึ้นชื่อของแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้อง เป็นพระธาตุที่ว่า แขกบ้านแขกเมืองนะพี่น้องที่ว่า เดินทางมาฮอดแขวงสะหวันนะเขตจะต้องได้มาเยี่ยมยาม กราบไหว้บูชาขอพรนะพี่น้องเนาะจากพระธาตุอิงฮังนั่นเองพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจิตมีโอกาสมา กราบไหว้อีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะสำหรับพระธาตุอิงฮัง พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของพี่น้องชาวแขวงสะหวันนะเขตของบ่าวจิตนั่นเองเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เพิ่นห้างหากะเกียม จะสมโภชพระในมื้ออื่นมื้อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสองนั่นเองพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดเนาะ อยากมาสมโภชพระนะพี่น้องเฮ็ดบุญนำเพิ่น ก็เชิญชวนได้พี่น้องเนาะ บุญสมโภชพระอยู่ที่พระธาตุอิงฮังในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้พี่น้อง พระธาตุอิงฮังเป็นพระธาตุ ที่เก่าแก่ ตั้งอยู่ที่นครไกรสรพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้องเนาะ เป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์และเก่าแก่ที่มีอายุ หลายร้อยปีเนาะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังห้างหากระเกียบนะพี่น้อง สำหรับงานสมโภชพระในมื้ออื่นนั่นเอง มื้อนี้บ่จิตก็มา เก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งใน วันที่สิบสามเป็นวันอาทิตย์นี้พี่น้อง งานสมโภชแม่นเพิ่นจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองนี้เนาะพี่น้องเนาะ เชิญชวนพี่น้องทุกคนที่ สนใจจะมา งานสมโภชพระในมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วหรือบ่ออกไปนะฮะ
นี่ก็คืออ่าภาพบรรยากาศบางส่วนเนาะ ในมือห่างหากะเกียบของเพิ่น ซึ่งเพิ่นจะเก็บใส่มืออ่างานสมโภชพระในมื้อนี้นั่นเองเนาะ ตอนนี้บ่จิตก็ จะได้กลับแล้วเนาะ เก็บภาพบรรยากาศบางส่วนมาฝากพี่น้องในมื้อนี้มื้ออื่นก็อย่าลืมพี่น้องพี่น้องท่านใด สนใจจะมาสมโภชพระ อยู่บ้านอ่าธาตุหรือว่าพระธาตุอิงฮังนั่นเอง ก็เชิญชวนได้พี่น้อง เนาะ ส่วนวันนี้บัจิตกะสิได้ขอจบคลิปคลิปนี้ เพียงเท่านี้พี่น้องขอขอบใจทุกการติดตามชมของพี่น้องเบิดสุขุสุคนทางช่อง YouTube ถ้ามักคลิปคลิปนี้อย่าลืมพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวจิตพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จิได้จบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย